ไม่ใช่ศาสนาของเจ้าฟ้าเจ้าคุณนะลูกนะเป็นศาสนาของสมณโคดมพุทธเจ้าที่จัดไว้ชอบแล้วด้วยธรรมด้วยวินัย ด้วยเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องเมืองพระนิพพานเนี่ยก็จัดไว้ชอบตั้งแต่สองพันห้าร้อยกว่าปีนี่ แล้วศาสนานี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ศาสนาของเจ้าฟ้าเจ้าคุณนะลูกนะอันนี้เจ้าฟ้าเจ้าคุณก็เป็นใหญ่ที่ทุกวันนี้พ่อเป็นใหญ่แล้วก็เนี่ยก็หาเรื่องพระเล็กพระน้อยเขาก็ให้ก็เหมือนก็มาหาเรื่องหลวงปู่นี่แหละนี่เรื่องเดียวกันนี่แหละมันก็จึงไม่ลงเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็เรื่องนี้แหละแต่ผู้ดีก็ยกไว้เนี่ยก็ก็หมอนะกราบเขาเข้ามาด้วยไม่ได้ไปประมาทจับจ้วงพ่อแม่ครูทั้งหมดนะเฉพาะรูปที่ไม่ดี นี่มันก็หากมีดีและไม่ดีคู่กันกับส่วนมากมัน มันหายากที่พระพระดีนี่เนี่ย เจ้าฟ้าเจ้าคุณดีๆนี่ก็รู้สึกว่าจะหายากเลยเห็นไหมนะนี่ขนาดพระดังวัดวัดดังด้วยนะลูกนั่นนี่ นั่นเขาจับเขาจับไว้ได้สิบปีแล้วนี่ก็เปลี่ยนพยายามมาไม่มีทางไม่หาทางที่จะ เอาเอาภาพออกมาไม่ได้อะ ก็เหมือนแถวนี่นะแถวนี้เหมือนกันแถวหัวนาคำนี่ก็มี อ่าอยู่กินกันฉันฉันจ๋ามีภรรยาเนี่ยเขาก็เห็นเห็นแต่เขาก็ไม่กล้า เพราะว่าแกจะเอาปืนไล่ยิงอย่างเดียวนี่ตอนนี้แหละอันนี้ก็มีแถวนี้ก็มี เดี๋ยวนี้ไม่เข้าไปก้าวก่ายนั่นพูดให้ฟังเนี่ยแต่พูดอยากให้ชาวพุทธเรามีหูมีตาบ้างเนี่ยแต่พวกไม่มีหูไม่มีตาก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายอีกนะก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกันเนี่ยพวกลัทธิกลุ่มนั้นพวกทำลายศาสนาเนี่ย โหนี่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณนะลูกนะ เนี่ยนี่ก็ส่วนมากพระนี่จะเป็นนี่แล้วก็เอาให้ญาติโยมขึ้นไปขึ้นครูไปครอบครู เนี่ยเด่นดังด้วยนะ เออไม่มีการเข้าไปดูแลเออไม่มีการเข้าไปไอ้เขาเรียกว่าจัดระเบียบให้อยู่ในธรรมในวินัยนะพวกนี้นะกับสาธุด้วยกันนะเออพากันไปไปกราบไปไหว้ไปครอบครูไปขึ้นครูนี่ตั้งตัวเป็นศาสดาเองศาสนาเองเลยตั้งศาสนาใหม่ตั้งศาสดาใหม่ เห็นไหมล่ะ ก็มีหน้าก็เจ้าฟ้าเจ้าคุณจึงไม่ไม่ไม่ดูแลพระพวกกลุ่มนี้ก็เพราะว่าไม่เป็นพวกเดียวกันนี่ผู้ดีก็ยกไว้เนี่ยก็นกระหม่อมนะนี่พูดเฉพาะกลุ่มนี้ที่ไม่ดีที่เป็นพวกลัทธิทำลายพุทธศาสนานั่นน่ะเนี่ยมันก็เลยกระเทือนใจเราสำหรับที่เป็นลูกที่ดีของพระสมณโคดมพุทธเจ้านี่เรื่องของเรื่องมันมันมันก็เทือนใจนะลูกนะ เนี่ยก็อันนี้ก็มาก็หาเรื่องเราก็แบบเดียวกันนี่แหละ เออ แบบเดียวกันเลยนี่เราก็ไม่ลงใจนี่ก็เพราะไม่ลงใจเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็เรื่องนี้แหละ เนี่ย เอาก็เราไม่ได้ไม่ได้ผิดนี่ใช่ไหมล่ะก็ทำวินัยก็ ก็เป็นอย่างนี้ก็ปฏิบัติอย่างนี้ก็ปฏิบัติตามธรรมตามวินัย แล้วก็ก็หาว่าเราเป็นคนผิดอีก ก็ถึงไม่ลงเจ้าฟ้าเจ้าคุณไหม <laughs> เดี๋ยวผู้เดียวก็ยกไว้เนี่ยก็ในกระหม่อมนะไม่ก็ไปก้าวก้าวก่ายไม่ก็ไปจับจ้องพ่อแม่ครูนะกราบขอขมาด้วยพูดเฉพาะพระที่ไม่ดี เนี่ยเรื่องของเรื่องมันไม่ใช่ว่าจะไปประมาทพ่อแม่ครูรูปนั้นรูปนี้ว่าไม่ดีไปไปด้วยกันหมดอย่าไปทำนะลูกนะเฉพาะพระรูปที่ไม่ดี อยากให้พ่อแม่ครูผู้ที่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณที่ดีดูแลลูกหลานด้วยผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีมากอยู่แต่ว่าไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้เพราะว่าเจ้าฟ้าเจ้าคุณเจ้าเปรตเจ้าผีเจ้าหมูเจ้าหมามาทำลายเรื่องของเรื่องมันน่ะอยากเห็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณพ่อแม่ครูที่ดีๆปกป้องดูแลรักษาพุทธศาสนาปกป้องดูแลรักษาลูกหลานด้วยนี่เรื่องของเรื่องมันน่ะ นี่เพราะว่ากึ่งพุทธกาลและความเสื่อมของศาสนามี ตลอดตลอดมาตลอดมาก็เพราะว่าพระเป็นอย่างนี้อยู่ดีสบายมันก็เลยเป็นอย่างนี้ดังที่ลูกหลานเห็นนั่นแหละอันนี้เรื่องพระเจ้าฟ้าเจ้าคุณนะที่เป็นข่าวมานี่เมื่อวานนี่แหละ โอ้เขาสิบปีแล้วนี่เขา เขาหาวิธีการที่จะจับไม่ได้แกก็ฉลาดของแกนะ หาวิธีการหลบหลบซ่อนซ่อนตลอดตลอดแต่ความจริงก็คือความจริงนะลูกนะ เราก็เลยระลึกระลึกเห็นนี่แหละไอ้ว่าเป็นเป็นวัดที่ ไอ้ ศักดิ์สิทธิ์วัดพระนอนนี่วัดพระใหญ่วัดพระนอนใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วทำไมเทวดาจึง จึงไม่เอาจัดการกับมันใช่บ้างพ่อนึกถึงตองพ่อนะ ก็วัดวารามนี่เป็นสถานที่เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่มหามงคล ก็กลุ่มที่อยู่ข้างในมันไม่ดีนี่ แล้วเทวดาที่ดีทำไมจึงไม่จัดการมันด้วยทำนองนี้เนี่ยความรู้สึกของเรานะหรือว่าเทวดาเทวดาก็ไม่ดีพอๆกัน มันก็เหมือนนี่นี่อยู่ที่ภูนี่อยู่ที่ภูภูโนนี่เหมือนกันนี่ นั่นนะก็ มีเทวดามา เทวดานี่ก็เทวดาก็เทวดากิ๊กก๊อกอีกก็นั่นนะ เห็นครูบาอาจารย์ก็เขาอันนั้นไงเขาดองยาไว้น่ะ ในไหน่ะ เป็นเป็นยาดองเขาเรียกว่ายาดองที่มันไม่เมาหน่อยก็เอาน้ำตาลเข้าไปเอาเชื้อเข้าไปนั่นแหละ นี่ก็เมาที่ เช้าก็เมาเที่ยงก็เมาเย็นก็เมาที่พวกเทวดาก็นึกว่าครูบาอาจารย์พาทำสิ่งที่ดีก็เลยพากันกินเหล้าด้วยกัน เมื่อเทวดาก็เลยเมาเอ๋มาด้วยกันนั่นแหละ เมาเมายังไงไม่ทราบก็เลยมาเข้าสิงคนที่วัดเขาก็เลยด่าเทวดาเหมือนหมูเหมือนหมานี่พวกเทวดาหมูหมูหมาหมามันก็มีนั่นเห็นไหมล่ะเทวดาดีก็ยกไว้ด้วยก็เหมือนมหาบพิตรท้าวสักกะที่เป็นโสดาบันนั่น หรือพวกพรหมที่เป็นโสดาสกิทาคาอนาคานั่นหรือที่พวกสุทธาวาสห้าชั้นก็ยกไว้พวกกลุ่มนั้นก็เป็นกลุ่มที่ดีที่พรหมที่ดีก็มีนั่นเทวดาที่ดีก็มีเทวดาเลวก็มีก็เหมือนมนุษย์นี่แหละลูกนั่นพรหมดีก็มีพรหมไม่ดีก็มี นั่นเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิก็มีไปหมดทั้งดีและไม่ดีในสามแดนโลกธาตุนี่ไม่ใช่ว่าจะมีดีหมดยกเว้นเมืองพระนิพพานนี่ดีหมดนี่เพราะว่าเมืองพระนิพพานเหนือสามแดนโลกธาตุไป เป็นโลกธาตุที่เป็นสมมุติที่พูดให้ฟังว่าเป็นเมืองพระนิพพานแต่ไม่มีโลกธาตุแล้วนั่นเพราะว่าไม่มีโลกธาตุแบบไหนไม่มีโลกธาตุที่อยู่ในความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะเป็นเหนือความโลกธาตุทุกสิ่งอย่างทุก ทุกอย่างในในสามแดนโลกธาตุนี่ที่ว่าไม่มีเลยในเมืองพระนิพพานนี่นะอย่างพอได้ยินข่าวมันก็เลยกระเทือนใจเรานี่เนี่ยนี่ก็ครอบครูนี่แหละก็เรื่องเดียวกันนี่ลูกนี่ก็เรื่องจะไปครอบครูนี่แหละเดี๋ยวเขาก็เอาภาพมาที่ใช่ไหมล่ะพระก็คานก็ไปไปกราบอุบาอุบาอุบาสกที่ไปกราบครูบาอาจารย์เขาที่ให้ครูบาอาจารย์ครอบครูให้ที่เปรตผีไหมน่ะในโลกพวกเราเป็นชาวพุทธนี่ก็ยังไปกราบไปไหว้เขาอยู่นั่น นี่ก็เห็นพระนี่ที่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าขุนเหมือนกันนั่นแต่เขาไม่ได้ถ่ายภาพมานี่ลูกศิษย์ลูกหาพูดให้ฟังที่ไปด้วยนี่ที่เป็นคนขับรถไปให้ ก็เป็นเจ้าฟ้าเจ้าขุนเหมือนกันพอลงจากรถแล้วก็คานไปไปกราบพระฤาษีให้ฤาษีครอบครูให้ลูกลองนึกตึกตองลองดูนะลูกก็เจ้าฟ้าเจ้าขุนหรือเจ้าเปรตเจ้าผีเจ้าหมูเจ้าหมานี่พอจะพูดอย่างนี้นะไม่แคร์ใครด้วยนะพูดตามความเป็นจริงนี่แหละ นั่นอยากเห็นพระดีอยากเห็นเจ้าฟ้าเจ้าขุนดีไง อันนี้พูดเฉพาะเจ้าฟ้าเจ้าคุณที่ไม่ดีนะก็พูดให้ฟังเมื่อกี้นั่นเฉพาะผู้ที่เป็นเรื่องเป็นราวนี่นะผู้ดีก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมพ่อแม่ครูที่เป็นองค์สังฆราชหรือเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณที่ดีก็ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมจอมขวัญกราบขอขมาด้วยเพราะว่ามันเกิดเตือนใจเนี่ยพอเห็นว่าเจ้าฟ้าเจ้าคุณไปทำเร็วๆซ้ำๆอย่างนี้นั่นนั่นก็เรียกว่าแบบอย่างตัวอย่างที่ดีนั่นไอ้ตัวอย่างแบบอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยมันทำให้ลูกให้หลานผู้ดีนี่กระเทือนใจเพราะว่าศาสนานี้เป็นศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่ว่าเป็นศาสนาของเจ้าฟ้าเจ้าคุณนี่พวกเรานี่ก็ไม่เข้าใจใช่ไหมล่ะคิดว่าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็โอ้ยมันมีบุญมากมีพระรานิสงส์มากมายสร้างบุญสร้างกุศลมามากจึงเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณสมควรที่จะไปกราบไปไหว้ไปทำบุญด้วยจึงจะได้บุญมากได้พระรานิสงส์มากเนี่ยเห็นไหมล่ะที่พูดกันที่ได้ยินได้ฟังกันมาตลอดเห็นไหมล่ะ ก็น่าจะเข้าใจว่าศาสนานี้เป็นศาสนาพุทธ นั่นเป็นศาสนาของสมณโคดมพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาของครูบาอาจารย์รูปไหนรูปใดหรือเจ้าฟ้าเจ้าคุณรูปไหนรูปนั้นรูปนี้ไม่มี นั่นเจ้าฟ้าเจ้าคุณก็ต้องหมอบราบคาบให้กับธรรมกับวินัยไม่ใช่หรือนั่นครูบาอาจารย์ทุกสายก็ต้องหมอบราบคาบให้กับธรรมกับวินัยไม่ใช่หรือเนี่ยหลวงปู่นึกตึกตองหลวงปู่ไงทำไมจะต้องแยกแตกแยกสามัคคีกันเป็นสายนั่นสายนี้เป็นเจ้าฟ้านั่นเจ้าฟ้านี้ก็รวมกันที่ธรรมที่วินัยไม่ได้หรือ อันนี้กราบขอขมาพ่อแม่ครูด้วยนะเพราะว่าพูดจริงหน่อยนะผู้ดีก็ยกไว้เหนือก็กระหม่อมจอมขวัญกราบขอขมาแทบเท้าด้วยนี่เป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องเป็นราวกับเจ้าฟ้าเจ้าคุณนี่เห็นไหมเขาจับ ได้แล้วเนี่ยนี่แปลว่าเป็นมีเมียมาตั้งสิบปีแล้วนี่มีลูกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะเออนี่ก็ต้องฟังข่าวกันต่อไปเลยนี่เห็นไหมลูกมันน่าเกลียดไหมล่ะนี่แหละพวกลัทธิทำลายศาสนาเป็นเปรตเป็นผีโอ้มันจะว่าเป็นเปรตเป็นผีธรรมดานี่เราที่หลวงปู่ใช้คำว่าผ้าเหลืองห่มหมานี่นี่เป็นความเป็นจริงนะลูกนะลูกนึกตึกตองดูนะเป็นความจริงที่หลวงปู่พูดจริงนะพวกผ้าเหลืองห่มหมานี่ นั่นเราแสวงหาพระดีไงลูกเนี่ยเออนั่นเราพูดนี่พูดตามความเป็นจริงนะลูกนะไม่แก่ใครด้วย เราเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้าไม่ได้แตกแยกศาสนาไม่ได้แตกแยกนิกายไม่ได้สายนั้นสายนี้เราสายเดียวก็คือสายธรรมสายวินัยสายใจที่บริสุทธิ์ในมรรคในผลเนี่ยนี่ก็เรียกว่าเจ้าฟ้าเจ้าคุณเจ้าเป็ดเจ้าผีเจ้าหมูเจ้าหมาไปทำเสียไงไปมีเมียมาเป็นสิบสิบปีแล้วล่ะเขาก็เลย ติดกล้องไหมติดสิบปีแล้วล่ะเขาเปลี่ยนพยายามที่จะจับไม่ได้แกก็หลบของแกดีนะเขาก็เลยติดกล้องไว้ก็เลย นั่นก็เลยได้ภาพชัดๆมา <laughs> นั่นแหละพิจารณาลูกนะพูดให้ลูกหลานฟังแล้วก็พูดให้ทางไอ้ชาวพุทธเราทั่วโลกก็ฟังกันด้วย นี่อย่าแตกแยกศาสนา อย่าคิดว่าเจ้าฟ้าเจ้าคุณเป็นเจ้าของศาสนาอย่าคิดว่าครูบาอาจารย์สายนั้นสายนี้เป็นเจ้าของศาสนาต้องคิดว่าศาสนานี้เป็นศาสนาพุทธสมณโคดมพุทธเจ้าบัญญัติว่ายังไงบัญญัติเรื่องธรรมเรื่องวินัยแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นที่ใช่ไหมล่ะดูแลกันสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันมันก็สิ้นเรื่องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปที่ นั่นไม่ใช่ว่าคานไปให้พวกอุบาสกอุบาสิกาเขาขึ้นครูให้เห็นไหมล่ะก็เป็นอย่างนี้แหละนี่เนี่ยนี่พระก็เป็นนั่นเป็นจอมกำมังเวทนั่นญาติโยมไปก็ไปขึ้นครูป่ะเห็นไหมพ่อเห็นมานี่ไปยืนดูนะเขาเอานี่แหละเขาเอาไอ้ อะไรล่ะมันเป็นเหมือนกับหัวฤาษีนี่แหละไปครอบพระนี่นะพระครอบกันนะพอครอบแล้วก็ชักขึ้นนะ ร้องเหมือนหมานี่แหละเป็นกุ๊กกุ๊กกักกักเก๊กเก๊กกักกักดิ้นชักดิ้นชักงอไปนะนี่เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะโอ้ไม่เป็นอย่างนี้เหรอศาสนาเปรตศาสนาผีนี่ไม่ใช่ศาสนาพุทธนี่พวกนี้เนี่ยนั่นพวกลัทธิปลอมมาบวชนี่เราว่างั้นนี่เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะเขาก็บอกว่าเขาเก่งเขาเลิศเขาประเสริฐนะเขาร่ำเรียนมาแล้วเขาก็เป็นเจ้าคณะอำเภอโน่นนั่นเห็นไหมล่ะเราก็เลยไม่พูดเราก็นั่งดูพฤติกรรมของเปรตของผี นั่นพากันสวดมนต์อืมเรียกว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาอยู่แต่ว่าสวดมนต์จบปั๊บแล้วก็พากัน สวมหัวกันปั๊บก็เอาแล้วตอนนี้แหละดิ้นแล้วจากดิ้นชักกอเหมือนเปรตเหมือนผีแล้วเหมือนหมูเหมือนหมาแล้วร้องกุ๊กกุ๊กก้าเห่าเห่าหอนหอนแล้วเห็นมานะลูกที่พูดให้ฟังนี่นั่นก็มีทั่วโลกดินแดนนี่แต่ว่าทำไมจึงพ่อแม่ครูที่เป็นพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่จึงไม่เข้าไปดูแล ใช่ไหมล่ะจัดระเบียบ หรือก็ว่าจัดให้อยู่ในระเบียบในวินัยไม่ดีเหรอ เลยก็พวกนี้ก็มาหาเรื่องด้วยนั่นนี่มาหาเรื่องหลวงปู่ด้วยนั่นก็พวกนี้แหละก็พวกเปรตพวกผีพวกหมูพวกหมาพวกนี้แหละนี่พวกลัทธิปลอมบทพวกนี้แหละนี่เป็นคนดังด้วยนะเป็นพระเด่นพระดังด้วยนี่ เออเป็นนั่นน่ะก็เป็นเนี่ยเป็นเจ้าคณะอำเภอนี่เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยนะนี่เอ้ยเป็นระดับเลขขมเลขาเลียแข็งเลียขาเลียหมูเลียหมาด้วยนะพวกนี้นั่น อันนี้ผู้ดีเจ้าไปนะก็นะกระหม่อมนะพ่อแม่ครูที่เลิศที่ประเสริฐที่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณที่เลิศที่ประเสริฐก็มีมากนี่พูดเฉพาะพระที่ไม่ดีทั่วโลกก็ฟังด้วยฟังให้มันเป็นธรรมนะอย่าฟังเป็นธรรมอย่าลำเอียงล่ะไอ้จะบอกว่าหลวงปู่นี้ไปด่าพ่อแม่ครูที่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณฟังให้มันเป็นหลวงปู่ด่าที่ไหนหลวงปู่พูดตามความเป็นจริง หลวงปู่พูดเฉพาะพระเจ้าฟ้าเจ้าคุณที่ไม่ดีที่เป็นเรื่องนี้ นั่นพระองค์สังฆราชพ่อแม่ครูหรือเจ้าฟ้าเจ้าคุณผู้ดีผู้เลิศผู้ประเสริฐก็มีมากใช่ไหมล่ะ ดูแลปกป้องรักษาลูกหลานด้วยไม่ใช่ว่าให้ลูกหลานสู้ทุกข์สู้ยากและพวกเจ้าฟ้าเจ้าคุณเจ้าเปรตเจ้าผีเจ้าหมูเจ้าหมาพวกนี้พวกลัทธิปลอมบทนี้มาทำลายลูกๆหลานให้ลูกหลานอยู่ยากนั่นนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นก็ทั่วโลกก็ฟังด้วยเพราะเราเป็นชาวพุทธนั่นจะร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะลูกนะดูแลรักษาปกป้องไว้ซึ่งพุทธศาสนาด้วยธรรมด้วยวินัย พระก็ต้องมีธรรมมีวินัยก็เห็นไหมล่ะไม่มีตบาดสวนกันอยู่นั่นใส่หมวกไปเฉยอยู่ยังไม่รู้เรื่องว่าเข้าเข้าไปในบ้านเขาทำยังไง นั่นยังใส่หมวกไปเฉยยังใส่เสื้อไปเฉยนั่นเห็นไหมที่เราเห็นกันอยู่นั่นน่ะมันเป็นบ้ากันหรือไงไม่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 ดูธรรมไม่ดูวินัยหรือไง เออเวลาที่จะใส่รองเท้าไปพอเดินเข้าบ้านก็ต้องถอดรองเท้า นั่นเวลาโพกหัวไปพอเข้าหมู่บ้านก็ต้อง เอาที่โพกหัวออกนั่นมันก็มีหมดนั่นน่ะ ทำวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามไม่ใช่เป็นผีบ้านี่ลูกนั่นนี่ไม่เป็นบ้ากันเห็นไหมน่ะไม่เป็นบ้ากันน่ะก็พากันสาธุกันดีเลยนะ เออนั่นเป็นเปรตเป็นผีทั้งนั้นเลยนั่นก็แถวแถวไหนก็แถวนี้แหละก็ไปเกี่ยวข้าวด้วยกันด้วยนั่นแหละไปเกี่ยวข้าวช่วยโยมด้วยเห็นไหมเป็นเปรตเป็นผีไหมน่ะพระเหลืองห่มหมาไหมล่ะหลวงพ่อจะพูดอย่างนี้แหละทั่วโลกก็ฟังด้วย เราเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยภาคของเขียวมันก็ยังภาคไม่ได้อยู่นั่นน่ะขุดดินดาหญ้ามันขุดดินดาหญ้าไม่ได้อยู่ตามธรรมตามวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติถ้าบวชมาไม่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาของตัวเองบวชมาไม่รู้บุญไม่รู้บาปมันสุบวชมาทำไมลูก บวชมาทำไมบวชมาหาวิมานอะไรสึกขาละเพศไปที่พ่อบ้านมันจะสิ้นเรื่องที่เราไปนี่ยังไปเกี่ยวข้าวช่วยโยมก็เฉยอยู่นั่นพวกโยมก็สาธุด้วยเออท่านขยันหมั่นเพียรรู้ไหมว่าพวกเธอทำอยู่นั่นเป็นการทำลายศาสนาร่วมกันเป็นเปรตเป็นผีร่วมกันทั้งนั้นเลยพวกเปรตพวกผีทั้งนั้นเลยทั้งพระด้วยทั้งบาตุกาด้วยพูดตามความเป็นจริงนะลูกนะ นี่เห็นแถวนี้แล้วนี่มันเป็นเปรตเป็นผีกันทั้งนั้นแหละนี่เราพูดตามความจริงทั่วโลกก็ฟังด้วยใครจะปกป้องพุทธศาสนาถ้าไม่ใช่พระไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกา อันนี้พวกเรานี่รู้รู้เลยไหมล่ะรู้รู้ไหมล่ะรู้บุญรู้บาปไหมล่ะที่ทำอย่างนี้น่ะมีความเคารพเทิดทูนในศาสดาตัวเองไหมล่ะนี่พูดให้ลูกหลานฟังพูดถึงขึ้นขึ้นไอ้ขึ้นครูแล้วมันก็เลยไปกันใหญ่นี่เนี่ย <laughs> มันเป็นอย่างนี้ลูกเอาเอาแค่นี้ลูกนะขอบูชนาด้วยสาธุสาธุลูกกัน นั่นมันขึ้นครูมันก็เลยไปกันใหญ่งั้นนะ <laughs> เห็นมาลูกนี่ เนี่ยก็ไปครอบครูนี่เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงลูกนั่นนี่พ่อพูดตามความเป็นจริงนะเขาเอาวิญญาณเข้าไป เนี่ยขอให้ลูกหลานเข้าใจนะ เขาเอาวิญญาณเข้าไปวิญญาณผีตายโหงส่วนมากพวกนี้ ตอนนี้ก็จะ นี่นะเห็นไหมมีข่าวอยู่เรื่อยเนี่ย เวลา เขาคนตายโหงเนี่ยนะคนตายโหงเขาก็เขาจะไม่เผาใช่ไหมล่ะเขาจะไม่เผาเนี่ยก็จะเอาไปเอาปูนไปโบกติดไว้นั่นนะ พวกนี้ดึกๆเขาจะไป พวกนี้ดึกๆเขาจะไปบางทีก็ไปตัดเอาส่วนหัว แล้วก็เอาไป เห็นไหมที่ออกข่าวมาเรื่อยบางทีหัวหัวของศพหายนั่นแหละลูกมันเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็จะไปลนเอาน้ำมันพรายเอาหัวไปก่อนถ้าจะลนตรงนั้นมันก็จะมีปัญหาเขาสะกดวิญญาณเนี่ยสะกดวิญญาณไว้ในหัว สะกดวิญญาณไว้ในหัวแล้วนี่หลวงปู่ศึกษาดูนะพวกจอมขมังเวทนี่นะแล้วเขาก็เอาหัวไปเพราะส่วนหัวตรงนั้นมันจะเป็นที่ศูนย์รวมของจิตวิญญาณที่เรียกจิตวิญญาณเขาใช้เรียกว่ามันสมอง เขาเลยจะใช้ตรงนั้นเนี่ยเขาจะใช้หัวกะโหลกตัวนั้นพอไปแล้วเขาก็ไปตั้งบวงสรวงแล้วเขาก็สะกดวิญญาณสะกดวิญญาณแล้วเขาก็ลนเอาน้ำมันพราย นั่นพอลนน้ำมันพรายตอนนี้คำว่าขึ้นครูครอบครูเขามีอะไรครอบหัวเขาจะเอาน้ำมันนี้ เข้าไปทา ทาตรงไหนบ้างอ่ะทาตรงที่เขาครอบหัวหรือทาตรงที่เขาเรียกว่าขึ้นขู่นี่นะนี่ภาษาเขานะนะเขาว่างั้นนะดังที่หลวงปู่ไปเห็นนี่แล้วผู้หญิงคนหนึ่งนี้ที่มาที่นี่เนี่ย โดนพระไปขึ้นขู่ ทั้งลูกศิษย์ หลวงปู่ก็เลยถามถามเอาความเป็นจริง ว่านับไม่ได้ว่าเท่าไหร่เขาคงจะไปเป็นประมาณพันคน ที่ผู้หญิงคนนี้ถูกถูกขึ้นครู ตอนแรกพระ เป็นคนลงมือก่อน ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาต่อไปต่อไปขึ้นครูขึ้นครูจนท้อง ขึ้นครูจนท้องท้องแล้วก็ไป พระก็เอาเงินไปให้ทำแท้งลูกศิษย์ลูกหากลุ่มนั้นก็เอาเงินเรานี่ไปให้ทำแท้งทำแท้งต่อไปต่อไปจนมันเป็นบ้ามันมันมาที่นี่ ตอนแรกมันก็ปิดไว้ปิดไว้แต่ที่นี่มันปิดไม่ได้นี่ดูนี่เพราะมันก็เปิดเผยขึ้นมามันก็เลยยอมรับความเป็นจริง อืมพ่อก็เลยว่ากลับเนื้อกลับตัวใหม่ซะลูกก็กลับไปดูแลพ่อแม่ซะ นั่นที่เรื่องแล้วมาก็คือทิ้งไปซะเพราะเราไม่เข้าใจเพราะเราไม่รู้อืมเพราะว่าที่ว่าเราไม่ได้ชั่วด้วยเจตนาของเราเราชั่วด้วย ตัวนี้ที่ครูบาอาจารย์พากระทำนี่ งั้นลูกกลับแล้วกลับตัวใหม่ซะแล้วกลับไปบ้านซะนี่แกก็กลับไปบ้านนี่ก็ตั้งแต่นานแล้วนะนั่นเห็นไหมลูกนั่นนี่แหละคือการขึ้นครู จะมี มีสิ่งดีไหม เลวทั้งหมด ดูเข้าใจไหม ไม่มีคำว่าสิ่งไหนดีเลย ถ้าพระก็ตามอุบาสกอุบาสิกาก็ตามถ้าไปขึ้นครูแล้ว ผู้นั้นจะเลวทุกสิ่งอย่างเลยการกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเป็นคนเลวเป็นพระเลวไปหมดเลย พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วถึงเดรัจฉานวิชาห้ามเรียนห้ามอยู่ในศาสนาพุทธโดยเด็ดขาด นี่เห็นไหมลูกนะ นี่พระพุทธเจ้าห้ามเลยนะห้ามเดรัจฉานวิชาห้ามเรียนเดรัจฉานวิชาในพุทธศาสนาโดยเด็ดขาดถ้าใครเรียนก็สิกขาลาเพศออกไปเลย ผู้นั้นถือว่าทำลายศาสนาอุบาสกอุบาสิกามันก็เหมือนกันนั่นถ้าใครมาเรียนพวกเดรัจฉานวิชาก็หนีไปอยู่ศาสนาใหม่ซะ อย่ามาอยู่ในพุทธศาสนาเพราะว่า ตัวนี้เป็นตัวทำลายตนเองลูกเข้าใจไหมทำลายครอบครัวครอบครัวจะไม่อบอุ่นเพราะว่าตัวนี้จะเอาเปรตเอาผีเข้าสู่ร่างของตัวเองเมื่อเอาเปรตเอาผีเข้าสู่ร่างตัวเองก็เอาเปรตเอาผีไปอยู่ในครอบครัวของตัวเอง ไปอยู่กับเมียด้วยไปยุ่งกับเมียกับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่กับลูกอะไรผิดก็ไม่ได้อันนี้ลูกลูกเราเคยมาก่อนนี่ นี่ลูกเราเคยมาก่อนนี่ ผู้หญิงเคยมาก่อนนี่ลูกเราที่อยู่วัดนี่แหละก่อนที่หลวงปู่จะมาไงก่อนที่หลวงปู่จะมานี่ลูกเขาก็ไปไปอย่างนี้มาก่อนไปขึ้นครูมาก่อนเพราะเขาไม่ทราบไงเขาก็คิดว่าเลิศว่าประเสริฐเขาก็ไปตามกันอย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ ตอนที่หลวงปู่ยังไม่อยู่มายังยังยังไม่ได้ได้มาอยู่ที่นี่นะพอหลวงปู่มาอยู่ที่นี่หลวงปู่ก็เห็นว่าไม่เป็นอะไรจึงเป็นอย่างนั้นจริงๆหน้าดำไปพอเราเห็นตามความจริงลูกหลานก็เลยพูดให้ฟังหลวงปู่ก็เลยว่าออกมาซะ ออกมาซะเขาก็กลัวตายที่ก็เพราะว่า เอออาจารย์เขาสั่งว่าอาจารย์เขาบอกว่าถ้าจากเขาไปเพียงเจ็ดวัน ถ้าไม่ตายก็จะเป็นบ้าไปเลยก็เกิดความกลัวก็เพราะด้วยความเชื่อเลื่อมใสในครูในบาก็คือไปขึ้นครูกับเขานี่แหละแต่ผลสุดท้าย เออก็ดังที่หลวงปู่พูดให้ฟังเวลาออกมาแล้วก็ไม่เห็นว่ามันเป็นอะไร พอออกจากเขามาได้แล้วก็ ปรับสภาพเป็นปกติตอนนี้รู้บุญรู้บาปกิริยาท่าทางก็เป็นมนุษย์หน่อยไม่เป็นเปรตเป็นผีมาตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนนี้พวกวิญญาณจะเข้าสิงผัวพูดก็ไม่ได้ลูกพูดก็ไม่ได้ผิดเขาหมดไง แต่ผลสุดท้ายหลวงปู่ก็มาดึงเขาออกมาจากสิ่งเลวร้ายนั้นลูกเขาอยู่กับหลวงปู่นี่แหละเดี๋ยวนี้เขาก็อยู่พอถูพอไถพอไปพอมาได้พอหลวงปู่ได้ไว้วางใจเขาได้กลุ่มนี้นะ พอหลวงปู่มาอยู่ที่นี่แหละทุกอย่างก็ค่อยปรับสภาพปรับสภาพพวกจอมขมังเวทก็เลยรังเกียจหลวงปู่หาเรื่องหาราวหลวงปู่จนถึงทุกวันนี้แหละไม่ว่าพระไม่ว่าเบาสุจิกานี่หลวงปู่ก็เลยตัดสินใจสู้ก็เรื่องนี้แหละเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยโดยชีวิตแรกเอานี่อันตรายลูกนี่ลูกไม่ต้องไปถามพ่อหรอกว่าเป็นอะไรเนี่ยก็เรื่องเดียวนะลูกนะเข้าใจใช่ไหมตอนนี้นี่แหละผู้ที่เป็นสามีนี่เนี่ยเป็น พวก เขาเอาวิญญาณเขาไป พวกนี้นะเอาวิญญาณเขาไปสิงไม่ใช่ว่ามีวิญญาณดวงเดียวนะลูกนะมันมีวิญญาณหลายดวง จึงเกิดอากัปกิริยาที่บังคับตัวเองไม่ได้บางทีวิญญาณของสัตว์พวกเสือมันขึ้นวิญญาณของมนุษย์ขึ้น วิญญาณของพวกพวกนี้ถ้าพูดถึงวิญญาณเขาจะปลุกวิญญาณตามคำสั่งของเขาไง ปลุกวิญญาณตามคำสั่ง เพราะว่าสมัยที่หลวงปู่เป็นฆราวาสนั้น ญาติของหลวงปู่เป็นพวกนี้ไง หลวงปู่จึงเห็นพฤติกรรมของเขาแต่ว่าหลวงปู่นี่จะไม่ชอบของพวกนี้ตั้งแต่ไหนมาไงลูกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแปลกอืมพี่เออหรือว่าน้าบังคับให้เรียนเราก็บอกว่าเราไม่ชอบอ่ะ น้าก็ทำไปเถอะนี่พอบวชมานี่ก็ไปเจอกับพระรูปหนึ่งพระรูปนั้นก็เรียนวิชานี่บังคับให้หลวงปู่เรียนหลวงปู่บอกว่า ผมไม่ได้บวชมาเพื่อต้องเรียนร่ำเรียนวิชาอาคม เป็นวิชาเรียนมาที่ก็มันจะดีทั้งนั้นน่ะ ก็ใช่อยู่ดีก็สำหรับผู้ที่ชอบแต่ผมนี่ไม่ชอบอ่ะ ดูที่ผมไม่มีดิงไม่มีลายแม้แต่จุดเดียวเราก็เลยว่าอย่างเงี้ย ผมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตั้งแต่เป็นตั้งแต่เป็นฆราวาสมาตั้งแต่เป็นญาติโยมมานี่ผมไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้เลย แม้ตะกรุดแต่อะไรผมก็ไม่เคยมีเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบสิ่งนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาผมเชื่อเรื่องกรรมเชื่อผลของกรรมตั้งแต่ที่ผมเป็นฆราวาสมา นั่นแหละหลวงปู่ก็แคล้วคลาดตลอดรอดฟังจากครูจากบามาจนผลสุดท้ายหลวงปู่ตัดสินใจหนีเข้าป่าก็เรื่องนี้แหละไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่เรื่องเครื่องรางของขลังเครื่องรางของขลังหลวงปู่ถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชาทั้งหมดเลยนะหลวงปู่ก็เลยไม่เข้าไปก้าวก่ายนะในเรื่องของพวกนี้นะแต่ไม่เข้าไปก้าวก่ายและก็ไม่อยู่ด้วยจึงตัดสินใจหนีเข้าป่ารูปเดียวอ๋อทำไมครูบาอาจารย์จึงไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเรื่องเครื่องรางของขลังกับเดรัจฉานวิชา และเป็นพระที่เด่นดังด้วยและทำวินัยไว้ไหนล่ะแสดงว่าพวกเธอตั้งเป็นศาสดาเองที่มิน่าศาสนาพุทธจึงเสื่อมไปเสื่อมไปเพราะว่าพระเป็นผู้ทำนั่นอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ทำนี่เองจึงเสื่อมไปเสื่อมไปโอ้ยเราไม่ยอมนั่นแต่เราที่เรามีชีวิตอยู่ทำวินัยจะต้องเจริญรุ่งเรืองศาสนาพุทธจะจะต้องเจริญรุ่งเรืองแล้วว่างั้นแล้วก็เลยตัดสินใจนี่นะในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดออกมาจากป่าแล้วก็เลยตัดสินใจสู้เพื่อรักษาซึ่งธรรมซึ่งวินัยไปไหนมันก็พอๆกันนะลูกนะ เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดกระเทือนในใจเพราะว่าเป็นลูกที่ดีเนี่ยทำยังไงพ่อเราจึงจะสบายใจลูกที่ดีจะต้องมีหน้าที่รักษามูลมรดกของผู้เป็นพ่อทรัพย์สมบัติของผู้เป็นพ่อคือก็คือธรรมก็คือวินัยเนี่ยนะเขาไปขึ้นครูลูกเนี่ยไปขึ้นครูมันก็จะได้ยินแว่วๆบางทีจะมีเสียง นี่มีเสียงพูดในหูบางทีก็มีภาพหลอน บางทีก็ นี่แหละที่ว่าทำไม คนพวกนี้จะต้องทำกรรมหนัก บางทีเอาไปมา นี่ที่หลวงปู่เห็นมานะเอาไปมาก็ไปฆ่าเมียไปฆ่าลูกมันหลอนหลอนเหมือนกับยาบ้านะลูกนะแต่มันมันหลอนแบบแบบยาบ้านะมันหลอนแบบเดียวกันนั่นแหละเอาไปมาก็เขาก็สั่งนี่เคยเห็นอยู่ที่ในในป่านะอยู่ที่แม่กะสีอำเภอแม่กะสีจังหวัดนครสวรรค์เอาไปมาเขาก็สั่ง แก แกเป็นคนอุดร แกเรียนเดรัจฉานวิชามานี่แหละแกก็เลยมาปฏิบัติธรรมแต่นี้เขาก็สั่งว่าถ้าเธออยากได้อาจได้ทำเธอพึงฆ่าตัวเองตาย มีเสียงกระซิบแกก็เลย วันแรกแกก็ได้มีดมาเนี่ยได้มีดมาก็เชือดตัวเองก็หมู่เห็นก็ดึงมาไง เออก็นึกว่าอบรมกันอย่างดีแล้วก็นึกว่าสบายแล้วเออก็ไปหากินยาอะไรสักนิดหนึ่งเออไปกินยาที่จิตเวชอะไรเรียบร้อยก็เออว่าหายแล้วพอกลับมาตอนนี้มันไม่ไม่หายที่ มันเป็นโรคเก่ากำเริบเพราะว่าโรคโรคโรคนี้โรคขึ้นครูนี่แหละ มันกำเริบมันก็มีคำสั่ง คำสั่งว่าถ้าอยากเห็น สิ่งเลิศสิ่งประเสริฐ ให้ใช้เชือกแขวนคอตัวเองตาย นี่แหละมันก็เลยแขวนคอตัวเองห้อยตรงเตงอยู่นั่นนะ ห้อยตัวตรงเตงอยู่นี่อยู่ที่แม่กสีนี่อยู่นี่ก็เป็นนี่ อยู่ที่หมู่หมู่ผู้ได้ฟังนี่อยู่ที่หนองคายนี่ปีที่มาจำพรรษาอยู่ที่ไอ้นี่นะที่วัดป่าวิเศษชัยารามนี่บ้านหนองนาแซงนี่เหมือนกันเลยนะแบบเดียวกันเลยนะเขาสั่ง เดี๋ยวนี้ตายก็เหมือนไม่ตาย ตายก็เหมือนตายอยู่ก็เอ้ยอยู่ก็เหมือนตาย ตายก็เหมือนอยู่ เอ๊ะถ้าอยู่ก็เหมือนตายตายก็เหมือนอยู่จะทำยังไงเออก็เธอตายซะก็สิ้นเรื่องไงไม่มีเสียงกระซิบหูนี่ก็เรื่องเดียวกันนี่แหละขึ้นครูนี่พระนะแกก็เลยเอาอันนี้แขวนคอ นั่นน่ะเห็นไหม ที่แขวนคอที่ป่าช้านั่นนะที่ใกล้ๆบ้านนั่นน่ะนี่นี่แม่นี่ก็อยู่บ้านใกล้ๆบ้านนั่นแหละเนี่ยแขวนคอทงเตงนี่เหรอที่วันนี้ที่ว่าแม่กับลูกไปนาพอไปขับรถเครื่องไปนาไงพอไปเห็นห้อยตรงเตงอยู่ก็ ดึงแขนลูกลูกเอ้ยพระรุ่นนี้รุ่นไม่กินข้าวแล้วว่างี้แหละก็เลยไม่สตาร์ทเครื่องรถเลยนะวิ่งนะตอนนี้รถก็จอดอยู่นั่นแหละแต่รถไม่ไม่สตาร์ทเลยนะเพราะความกลัวสุดขีดนั่นแหละ คว้าแขนลูกแล้วก็วิ่ง <laughs> เพราะว่ามันมันมันตกใจนั่นรถก็จอดอยู่นั่นแหละ รถก็ไม่เอาเลยนะเออแต่ว่าวิ่งวิ่งจะไวกว่ารถทำนองนี้แหละนั่นมันเป็นมาลูกนี่อันนี้อันเดียวกันนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนี่เราทำบุญก็จะรับไหมล่ะ ถ้าทำบุญรับก็เป็น เป็นเป็นบุญเป็นบุญของเขานะ แต่ว่าทำบุญไม่รับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาจะรับไหมล่ะเพราะมันคนละสายอันนั้นสายสายไสยศาสตร์สายเปรตสายผีอันนี้สายธรรมะ เพราะว่าหลวงปู่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนี่เขาก็ครอบครูเขาก็ขึ้นครู